นานเหมือนกัน
โอ้โหหลายวันแล้วนี่
เดินก็ดีพอฝนตกดี
จะไม่ไหวเกินต้านโอ้เช้ามายี่สิบองศาจะบ้า ขอบคุณค่ะ เย็นก็กินชอบโอ้ใจรักเนาะ ใจรักใจรัก
พี่คะเอาโกโก้แก้วเล็กให้หน่อยค่ะ
มีสามสิบแม่ยี่สิบหมดได้ปะ
ได้ค่ะ
ใส่ไข่มุกเนาะ
ตรงที่สแกนอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะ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  ครับลูกครับครับครับแป๊บนึงครับลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นนะ ครับ เอาไข่มุกไหม
เอาไข่มุกไหมพี่ถามพี่ถามว่าไข่เอาค่ะ
ตัวเล็ก แต่ไม่ใส่วิปนะ
แม่ค้าเอาน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เอา มาคนละค่ายเลยวะ
แต่ อะไรวะ
เออ
มามาทางเดียวกันไหม กินอะไรเลือกเลยค่ะ คนละค่ายคนละค่าย
นะครับ
จ้า เลือกเลยสั่งเลยครับ จ้ะอ่ะลูกอ่ะ จ้าขอบคุณค่ะชาไทยเหรอ สามสี่ห้า ใส่วิปไหม วิปด้วย สามสิบสี่สิบห้าสิบ